รายงานด่วนจากสังคมออนไลน์เมื่อเวลาประมาณ 3 นาฬิกาที่ผ่านมามีรายงานเหตุไฟไหม้บริเวณซอยศรีสกุล ถนนปู่เจ้าสมิงพราย ตำบลสำโรงใต้ อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ ทราบต่อมาคือโรงงานผลิตฟองน้ำแห่งหนึ่ง ขณะนี้เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างฉีดน้ำควบคุมเพลิง ซึ่งเพลิงลุกลามอย่างหนักและยังไม่สามารถประเมินค่าความเสียหายได้ รวมถึงยังไม่มีรายงานผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตจากเหตุการณ์ไฟไหม้ในครั้งนี้ หากมีความคืบหน้าจะแจ้งให้ทราบต่อไป